มาไล่หรอทำผมวบนไรเท่าไรสดกินกัะปุกนคนสองคนหาไปค้หนึงาไปคหนึงบริโทจะน้อยกินเอเดีวกับโทจจะท่ทามอูว่าจังไงอยกินยังไง จะเขาไปห็นพ yeah, ังรด้นบนไบวงกัปเทาแกนหมั้งบ่สมคนใช่ล้านเล่าโอเกิน้นเล่าเขาเป็นยูไนเนาะหามพูดถึงนันถึงแก่สคนไห้ขกัปหนองกันไ้โอ้เขากูมาไหมบ้างหนองเขาดูตระนหนองเขาูดนัอยบ เพราะว่าหันเนี่ยนกแล้วบอกเพราะว่าพลันเดนก็มุ่งแล้วมากกว่าบอกเนีแล้วทาง้บอกแล้วนาะนกมุ่งอี่บอกปอะมา้เนี่ยไม

เ้าจะอยมั่งอยู่โซฟาแรับน่แม่เหอสัญญาณนะยังยังมีนั่นเป็นผองอินะสบายดีแปดคนนะนั่งแบบผู้นั่งสีนั่งหนางัง่ลโอ้มันขนจะลุกมาเลยอะไแบบนั้นคจะจะเคยเห็นเลยเเห็นเลเอเหรอขึ้นเนี่ยนะเเขก็มีเยอ้ยนะม่เคยเห็นตัมันอยู่ไหนมันเคยเห็นก่อนนะมันเคยเห็นเล่นกันเคยเลนเลน สบายดีสิบคนเนาะสนใจฝ่าบาฝ่าบาเนี่ยลเหมบอเายววนาดีดีเนี่ยอหนหมดนะัค่ะสบายดีนะสบายดีแปดคนยศยศดีเนาะ

ต่อนหน้า้ก็มีนบอกคนทเนาะแนี้แดงานท่นาะเป็นตมแกงมีไปแล้วก็ไปสื่อตปกับุ่นไปยังงเป็าใบดีเนาะสบายดี10บขอบคุณทุกคนนะดีเ้ามากมันก่อนจะ

มันัวดไปบางนี้ข้า,าเคยไปให้แต่ท่านลงขา่าสบายดีชิปชิปดีิปเย